ไปไม่รอดเลย
มันเยอะมากเลย
กินกินข้าวตรงนี้ก่อนใช่ไหม
เนี่ยหนูจะไปสั่งข้าวรอยังไปไม่รอดเลย
ไปสั่งยัง
เนี่ยแต่มันจะไปให้ไปไม่รอดเลยเฮีย
ใส่ใส่
นั่งคุยกับน้องใส่ใส่แมสเพราะว่าต้อง save วันนี้ลูกพี่เขาบอกห้ามสัมผัสมือห้ามอะไรด้วยนะ
แหละ
พวกทั้งนุกทั้งอะไรห้ามสัมผัสใส่มงใส่แมสอะไรเรียบร้อย
ได้ยินพวกเรามาเยอะ
เขาห้ามสัมผัสมือนะ
<laughs> นั่งคุยกับน้อง
ให้ดูนะฮะอ่าเดี๋ยวจะเปิดนะขอดูมือนะฮะ นิดนึงนะเดี๋ยวนะ
จะซื้อเลขเหรอครับ อ๋อดูมือ
หลอกเขาหลอก
มือผมมีสิบนิ้วนะครับอันนี้มัน
ดูมือหน่อยดูมือหน่อยนั่งดีนะครับ ไอแอปดูมือแล้วดูไข่ครับ แอปดูมือแล้วดูไข่ครับ
น่าน่าจะดูไข่แหละดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้คือพิตตี้ร้านเราเนี่ย
อ่ะ
มาคุมลูกศิษย์ถึงเวทีเลย
อ๋อ
มาคุมลูกศิษย์บนเวที
มามาเดี๋ยวแวะมารถมันเลี้ยวมาเอง
ไกลไหมผม
ก็เหมือนกรุงเทพปกติแหละชั่วโมง
อ๋อ แป๊บเดียว
ใช่แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ถ้าอยู่กรุงเทพก็ง่ายหน่อย
จะจะคุยอะไรกับน้องก็คุยเลยครับ
ติดข้ามมาเลย
รู้มั้ย บอกว่าอะไรเนี่ย
รถปวดหลังอยู่
ไม่พี่ เอฟ ซี เขารอรอ แล้วเราจะสองทุ่มนะ
เราไม่ไปได้เลย
แต่ไม่เป็นไรครับจะ save กันเต็มที่นะครับต้องดูแลน้องก็เต็มที่อะ นี่เข้ามาคุยกัน
ก็จะได้กลับกลับแล้วก็ได้อย่างมันมันมันนี่เลย
นอน
ใช่มันเจ็บคอมากกูเวลาแอร์ตก
เวลา
ใช่
ไปไปโอ้ยทำไมมันซ้อมหนัก
ทำไมมันซ้อมหนักจริง
ไม่ไม่ไม่ปลายซ้อมเสร็จแล้ว อันนี้ดนตรี ปลายเสร็จแล้ว
และและและปลายไปลงอ่ะ
เพราะว่าดนตรีเขาเพิ่งเล่นเขาไม่ปลายน่ะร้องได้แล้ว
เราเล่นไหมพี่ เราจะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยเราไม่มีเวลา
เดี๋ยวไปกินข้าวอาบน้ำอีก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปก็ทาลิปดัดผมดัดนั่นดัดนี่ แต่ก่อนเขาไม่ทำแบบนี้นะครับ
แล้วครับ
แต่ก่อนเขาเขาไม่ทาแป้งทาอะไรแต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า
โตเป็นสาว โตเป็นสาว
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าบางครั้งผมเห็นลิปแดงในกระเป๋าเขา แล้วเขามีแป้งตลับสามสี่อัน แล้วแล้วมีไอ้แป้งตลับอันแดงๆที่มาทาแก้มผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
แล้วอะไรนะเหมือนเหมือนเหมือนหนังปลาใช่ไหมเวลาผู้หญิงเขาทาหนังหนังปลา เป็นรูปหนังปลา
ใช่
แล้วมันพกแล้วทุกวันนี้ไป
เวลาเวลาเซลตัวถามอะไร
เนี่ย
เราจะนอน
สาธารณะ
เออ
เขาถามว่าตายแต่ได้เหรอ
อ่า
คอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์เฉย
เขาเรียกอะไรนะที่ประทาให้มัน
ๆสันดั้ง
อ่าสันดั้ง
เดี๋ยวนะไม่ใช่เขาต้องไล่ดั้งก่อน
เหมือนหนังปลาเหมือน
พอไล่ดั้งแล้วก็จะ
อันนี้อันนี้ครูสอนนะ
ไล่ให้มัน
ครูเขาดูลูกศิษย์เขา
นี่แหละเรื่องพวกนี้ไป
ผมก็ผมก็พูดตอนนั้นไม่ได้หรอก
ก็ต้องไปหมอเดียวกันหมด
นั่นแหละเขาบอกน้อง
สองสองแบบพูดได้แบบนั้น
โอ้มาเลย
เขาบอกให้นอนให้พักผ่อนเยอะๆ เอฟ ซี เขาบอก
ไม่เคยป๊ายปายเขาไม่เคยแต่งหน้าครับป๊ายปายเขาเป็นผู้ชายที่แมนมาก
นี่ เมื่อกี้เขาไม่ได้พูดคำนี้นะ
ยกใส่แมส
คนเยอะมากนะ
แล้วก็จับมือ
พี่ป๊อปเยอะมากนะ เยอะมากเลย
ไป
เยอะมากไปดูกัน
เฮียถามว่าทำไมได้แต่งหน้าไหมทำไมทำไมหล่อจังผมบอกว่าเขาไม่แต่งหน้าเขาเป็นผู้ชายที่หล่อเราเอาการแบบนี้
คุณนุ๊กธนดลแต่งหน้าไหม
ฮะผมแต่งครับผมผมมีแป้งตลับสี่ห้าอันแล้วก็มีอันแดงๆนะตัด มีลิปแดงด้วยพี่ปั๊บก็จะโตแล้ววะ
ไปไปไป
เดี๋ยวมาสองตัว
ใส่แมสหน่อยโอเคใส่แมสไม่ไม่จับมือครับ
แม่อยู่ไหนเนาะ
ไปพี่บ๊อบเนี่ยเนี่ยบอกว่าไอ้
นะ เออเดี๋ยวจะซวยเดี๋ยวจะน่ะเอา save save นั่นหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกน้อง ไปทานข้าวไหม ต้อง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  save น้องเขาหน่อยนะบอก
นี่ร้องเป็นดนตรีของงาน
อ่า เพราะว่า
วันนั้นดูไลฟ์เห็นบอกว่าอ่านร้องเพลงดีขึ้นดีใจ
ดีมากดีมากเลย
คือตอนดีใจคือตอนดีใจมากปกติไม่ค่อยมีคนมาชมตรง
จริงจริงจริงๆผมกล้าพูดเลยว่าไปแล้ววันนั้นร้องเยอะมากที่ลำพูนอ่ะ
ใช่นางเก่งมาก
เก่งเก่งเก่งเลยนี่ครูสอนร้องเพลงใช่ไหมโอ้นี่แหละครับคนนี้เลย
เดี๋ยวป้านางจะฝากป้ามาเรียนอีกคนหนึ่ง
อ๋อโอเคครับอ๋อจะตาเออเดี๋ยวมาเลยมา
เจอกันครูไม่ได้อยู่คืนนี้
คนเยอะมากฮะแต่ต้อง save น้องฮะ เดี๋ยว พี่ป๊อปพี่พี่ป๊อปทานข้าวก่อนหรือว่า เข้าโรงแรมไปเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเขาจะไปทานแต่ว่าน้องเข้าโรงแรมขออนุญาตนะครับขอขอขอ save น้องหน่อย เขาสั่ง
อ่าไปสั่งแล้ว
ฮะ
หรือไม่เชิญไปแล้ว
ไม่เชิญไปแล้วไม่เชิญไปแล้วไม่เชิญไปแล้ว ถ่ายถ่ายได้นะถ่ายได้แต่ว่า ว่า
ที่ไหน ฮัลโหล อยู่บ้านไหนอยู่ตรงไหนครับเมื่อกี้ไลฟ์อยู่
เนี่ย save save น้องเขาหน่อย save น้องเขาหน่อยครับ โอ้ดูฮะดู ดูคนรอเจอน้องฮะ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยดูสิ
ครับ ต้อง ต้องเข้าใจนะฮะ เพราะ บังเอิญวันนี้โควิดที่สมุทรปราการพอดีจำเป็นต้องเป็นอย่างนี้ต้องต้องช่วยกันดูแลฮะ ต้อง save ต้องรักษาระยะต้องต้องใส่แมสนะ
ไปทางไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปไปไปข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพาทีมงานไปกินข้าวก่อน เราสั่งเขาสั่งข้าวนะเราทีมงานไปกินข้าวเนี่ย เนี่ยร้านนี้นะ
ไม่ที่จอดรถไม่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องไม่เดินไป ตอนนี้ ตอนออกไปนี่แหละออกไปเดี๋ยวเขาจัดการนี่แต่ไปกินข้าวก่อน จะทันไหมล่ะ ทันอยู่มั้ง สองทุ่มเหรอ แล้วมันหกโมงกว่าแกไปยูเทิร์นรถก็อ้วกแล้ว ไกลนะ เออแล้วรถตู้ไปลอดใต้สะพานไม่ได้ไง ฮะ ลอดไม่ได้เลยแล้วยูเทิร์นมันยูเทิร์นไกลอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกันผมกลัวหลังคาเบิดแล้ว